สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้ก็ จะมา อา ขอบคุณอาจารย์ทางนนทบุรีนะครับสองท่านนะครับ ที่รับนกนกผมไปดูแลต่อเนาะ <laughs> อาจารย์ท่านแรกนะครับ รับไปสองตัวนะครับ เป็น นกผึกแล้วกับ นกชำนะครับ เป็นเจ้าพุทโธนะครับ อาจารย์ท่านแรกเนาะ รับไปสองขุนพลเหมือนกันนะครับ อาจารย์ท่านแรกนี่คือแกมารับเองนะครับ จากนนทบุรีเหมือนกันนะครับ ก็แกก็มารับ เจ้าหลอดนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดติดตาม หรือว่าดูคลิปผมนะครับ ก็จะเห็นเจ้าหลอดเข้าพเนียดบ่อยอยู่นะครับ เป็นนกผึกแล้วนะครับ เจ้าหลอดก็ได้ย้ายค่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปอยู่นนทบุรีนะครับ แล้วก็มีเจ้าพุทโธนะครับ ที่ย้ายไป ไป อยู่ด้วยกันกับเจ้าหลอดนะครับ เป็น อาจารย์ท่านเดียวกันเนาะ เจ้าหลอดกับเจ้าพุทโธ ครับ ไปอยู่นนทบุรีนะครับ แล้วก็มี อาจารย์ อีกท่านหนึ่งนะครับ จากนนทบุรีเหมือนกันนะครับ เพิ่งเพิ่ง เพิ่งส่งไปเมื่อวานนะครับ สองตัวนะครับ นกเฉลยเนาะ นกเฉลยกับนกชำนะครับ อา อาจารย์ก็รับไปดูแลต่อนะครับ สองขุนพลนะครับ เมื่อวานครับ เดินทางเนาะ ไปนนทบุรีนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ที่รับ ไปดูแลต่อนะครับ นี่นะครับก็ นก ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกนะครับ ที่ ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็ มีแต่นกชำนะครับทีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นนกพร้อมผึกนะครับตัวนี้ครับ อายุไล่แล้วนะครับตัวนี้ครับ นิ่งๆนะครับ เป็นเสียงเล็กนะครับตัวนี้ครับ เป็นเสียงเล็ก เนิบๆนะครับ <laughs> เป็นนกที่ขันยูนไม่เร็วนะครับ ก็ ขันยูนเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าเขา จังหวะลงของเขาน่ะ จะไม่ชัดเจนเนาะ จะไม่ไม่เร็วนะครับ ก็เนิบๆนะครับ เป็นนกเนิบๆ แต่ว่าเวลาเรียกเวลาอะไรก็ จดจาดอยู่ครับ เป็นนกหนึ่งกุกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้ครับคารมก็บางๆอยู่นะครับ มีให้ฟังอยู่นะครับ อายุก็ ปีกว่าแล้วนะครับ อ่านี่ครับก็ ขนร่วงอีกแล้วนะครับ น่าจะโดนผลนะครับ ช่วงนี้ครับ โดนผลโดน ละอองผลนะครับ ก็ร่วงอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนกพร้อมฝึกนะครับเซียนใหม่มือใหม่นะครับ กำลังหัดเลี้ยงเนาะ ตัวนี้ผมก็เปิดแบ่งอยู่ที่ห้าใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นิ่งๆนะครับดูครับ <laughs> ไม่รีนพุบพับพุบพับนะ ครับ เจ้าเนิบชื่อของเขานะครับ รอให้ ขน เต็มอีกนิดนึงนะครับ ก็เข้าพเนียดเล่นได้นะครับ เจ้าเนิบ เปิดแบ่งอยู่ที่ห้าใบแดงนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจเนาะ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ นี่นะครับ นิ่งๆเลยครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ที่สายสองก็ถือว่า อากาศก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ ก็ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ เหมือนจะแดดก็ไม่แดดนะครับ เหมือนจะตกก็ไม่ตกเนาะ ก็ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะ ผมก็ทำงานด้วยนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ ไม่ได้หยุดนะครับ ก็ งานยิ่งเยอะนะครับ เสาร์อาทิตย์ครับ ก็เลยมา พูดคุยนะครับ ก็ ขอบคุณ ทุก กำลังใจนะครับ ที่ เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ตลอดมานะครับ ก็ อา อาจารย์ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกชำนะครับ นกชำอยู่นี่ก็เหลืออยู่ สองตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นมีอีกสองตัวนะครับ นกชำเนาะ ครับ เดี๋ยวไปผมก็เปิดแบ่งนะครับ นกชำครับ ตัวละสามใบแดงนะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบเนาะ นกก็คัดขึ้นกรงแล้วนะครับ ขันแล้วนะ มีมีเสียงได้ยินเสียงขันแล้วนะครับ ก็สามใบแดงนะครับ เดี๋ยวผมลงมือไว้นะครับ โอเคครับ ไปชมนกกันเลยครับ นะครับ ก็หลังจากที่ชมนกพร้อมผึกไปแล้วนะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนก ชำนะครับ ตัวนี้ เป็นนกเสียงเล็กนะครับ เสียง เล็กจวดๆนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ตัวนี้ครับ ขันให้ได้ยินแล้วนะครับ อันนี้หางกำลังขึ้นนะครับ ผมถอดหางเขาเนาะ ตัวนี้ก็ ขันยูนเรื่อยๆนะครับได้ยินเสียงขันเรื่อยๆ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้ก็เปิดแบ่งอยู่นะครับ สามใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ เข้ามารับเองก็ได้นะครับนกที่อยู่สายสองนะครับ นี่นะครับ นิ่งๆนะครับ สามใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ ขันแล้วนะครับ ขันให้ฟังทุกวันนะครับตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับ ก็ แต่คารมก็ยังไม่ยังไม่ออกเท่าไหร่เนาะคารมนะครับ <laughs> ก็มีแต่ขันยูนมีเรียกธรรมดานะครับตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงเล็กจวดๆนะครับอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนกเสียงเล็กนะครับ เปิดแบ่งอยู่นะครับสามใบแดงนะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ขุนพลตัวต่อไปครับผม นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย อ่านี่นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวใหญ่ลายสวยครับ นกเริ่มนิ่งแล้วนะครับ อายุกรงก็ ประมาณ อ่าสองเดือนนิดๆนะครับตัวนี้ครับสองเดือนหาสามเดือนเนาะ อ่า นี่นะครับขนกำลัง <laughs> ขนหางกำลังกระจัดกระจัดนะครับกำลัง ขึ้นเนาะโอเคครับเดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ขุนพลตัวต่อไปครับไปครับ โอเคครับก็มาชมตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนก ซ้ำเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น เป็นนกหนึ่งกุกเหมือนกันนะครับหนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางดงนะครับตัวนี้ครับ อายุกงก็ ประมาณ สองเดือน นิดๆนะครับ เป็นนกคัดนะครับตัวนี้ครับ เสียงก็จะโตกว่าสองตัว อ่า ตัว โตกว่าตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับตัวนี้ครับ เสียงกลางๆเนาะ สนับปีกแน่นๆหนาๆนะครับตัวนี้ครับก็เปิดแบ่งเหมือนกันนะครับสามใบแดงนะครับอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้ก็ ขันโยนให้ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขาก็ ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ครับ ตัว ก็ไม่เล็กมากนะครับ ตัวปานกลางเนาะ ใช้กลางๆนะครับ ตัวนี้ครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับ สามใบแรงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ขันให้ได้ยินแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ มาเล่นกับเขาเท่าไหร่นะครับ ก็ตกใจหน่อยนะครับ ก็จะมีเอาออกอาบแดดนะครับ ถ้าวันไหนมีแดดเนาะ วันไหนไม่ ก็ไม่ค่อยได้มา หาเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมแขวนไว้ฝั่งนี้นะครับ อายุกงก็ยัง เพิ่ง สองเดือนกว่านะครับ สองเดือนนิดๆนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ขันแล้วนะครับ ขันให้ฟังทุกวันนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ท่านใดที่ กำลังมองหานะครับ นก ไปเลี้ยงไปชำเนาะ นกต่อก็มีนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ นกต่อผมมีสองตัวนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม